สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเรื่องของ ธนบัตรนะครับ ซึ่งเป็นธนบัตรใหม่นะคาดว่าจะเป็นธนบัตรใหม่เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับนะ ของการผลิตในล็อตนี้นะครับน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายเพราะว่ามี เหตุบางอย่างนะครับ ซึ่งก็ เกิดขึ้นนะครับทำให้ธนบัตรรุ่นนี้จะต้อง พิมพ์เป็นรุ่นท้ายสุดแล้วนะครับ ซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงธนบัตรใหม่บริเวณ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังของธนบัตรนะครับดูนิดนึงนะครับ นี่เป็นด้านหลังของธนบัตรนะครับ จะมาดูว่า ราคาเนี่ยอาจจะพุ่งสูงขึ้นเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวดูที่แบงค์นะครับเห็นไหมฮะ ในด้านหลังของธนบัตรเนี่ยนะครับจะเขียนว่านะครับ โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรนะครับคือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ หรือจำคุกอย่างสูง ยี่สิบ ปีและปรับ อย่างสูง สี่หมื่น บาทนะครับก็คือ เป็นทั้งธนบัตร แบงค์ยี่สิบแล้วก็ธนบัตรแบงค์ร้อยที่เราให้ดูเลยนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับว่า มีการขัดต่อ ข้อกฎหมายอะไรอย่างไรไหมอะไรเงี้ยนะครับโดยข้อความดังกล่าวที่ระบุเนี่ยระบุว่าโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรเนี่ย คือจำคุกตลอดชีวิตนะหรือจำคุกอย่างสูงเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบปีนะครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทนะครับ นี้เป็นอัตราโทษเก่านะครับเพราะว่า พระราชบัญญัติเนี่ยแก้ไขเติมประมวลกฎหมายอาญาในฉบับที่ ยี่สิบหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็คือในปีที่แล้วเนี่ยที่บังคับใช้ตั้งแต่มีนา สองห้าหกศูนย์เนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาตามมาตราสองร้อยสี่สิบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ระบุไว้ว่าผู้ใดทำปลอมขึ้นหรือผู้ใดโทษทีนะครับผู้ใดทำปลอมขึ้นซึ่งเงินตราไม่ว่าจะปลอมขึ้นเพื่อเป็นเหรียญกษาปณ์ธนบัตรหรือสิ่งอื่นใดซึ่งรัฐบาลออกใช้หรือให้อำนาจให้ออกใช้ หรือทำปลอมขึ้นซึ่งพันธบัตรรัฐบาล หรือใบสำคัญสำคัญสำหรับรับดอกเบี้ยพันธบัตรนั้นๆ ผู้นั้นกระทำผิด ฐานฟังดีนะครับผู้นั้นกระทำความผิดฐานปลอมเงินตราต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ยี่สิบถึงยี่สิบปีและในข้อความสุดท้ายเนี่ยบอกว่า ปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สี่แสน บาทนะครับผม นี้เป็นเป็นข้อความนะ ที่เราได้พูดถึงว่าเอ๊ะอาจจะมีบางอย่างที่ ที่ ล้าหลังไปหรืออะไรเงี้ยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่าใน อนาคตเนี่ยนะครับ ราคาของธนบัตรเนี่ย สูงแน่นอนไม่ใช่อนาคตนะครับตอนนี้เริ่มมีคนถามเข้ามาเยอะแล้วครับว่า มีธนบัตรที่เป็นธนบัตรใหม่เนี่ย เหลืออยู่ไหมหรือใครใครมีบ้างอะไรเงี้ยครับก็ ถ้าใครมีธนบัตรใหม่ๆนะครับ ก็ลองลองคอมเมนต์กันด้านล่างเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่า อ่าตอนนี้อาจจะยังออกไปยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หรือไม่แน่ก็อาจจะกระจายไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับนะใครที่สะสม ไว้อยู่นะครับก็ลองด้วยกันส่วนผมตอนนี้ก็มีอยู่สอง สองใบนะครับก็มีใบ ที่เป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เป็นธนบัตร ยี่สิบบาทนะครับ ของธนบัตรยี่สิบบาทก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราดูข้อความด้านล่างอ่าเห็นไหมมีข้อความเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหม ข้อความยี่สิบบาท ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ อืมชัดไหม อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูดูดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเออ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ อ่าอันนี้ฮะ นี้ดูชัดๆนะครับ นี่เป็นแบงค์ยี่สิบนะครับผม อืมก็จะเขียนว่าโทษฐานปลอมแปลงโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรนะครับคือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุก อย่างสูงยี่ ยี่สิบปีนะครับแล้วก็มีข้อความ ว่าปรับ เห็นไหมฮะ อย่างสูง สี่หมื่น บาทนะครับซึ่งตอนนี้ อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปว่า กฎหมายใหม่ที่ ที่ออกมานะครับก็ ปรับนี้เป็นหลักแสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมี สิ่งที่จะต้องวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็ คาดว่าในอนาคตเนี่ย เราก็จะ เห็นธนบัตรที่เป็นฉบับใหม่ล่าสุดนะครับ หลังจากที่มีการแย้งกันเกิดขึ้นนะครับก็ทาง ธปท.นะครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยธนบัตร ที่เราทำเนี่ยแบบสิบเจ็ดเนี่ยมีการจัดพิมพ์นะครับธนบัตรแบบสิบเจ็ดตั้งแต่ปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าไปแล้วนะครับผมก็บอกงี้นะนะครับ มีคือมีคือมีกระบวนการพิมพ์ว่างั้นเถอะมีกระบวนการพิมพ์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับนะแล้วก็ออกแบบอะไรเงี้ยก็เตรียมการล่วงหน้ามานานนะครับผม ก็ทำให้ มีช่วงในการเปลี่ยนผ่านก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับโทษของการปลอมแปลงนะซึ่งก็ เราก็จะเห็นว่ามีข้อที่จะต้องพิจารณาคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้บอกว่าในการดำเนินต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำให้มันสอดคล้องกับกฎหมายใหม่ ซึ่งก็ประกาศชัดเจนครับว่าทั้งห้าชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นธนบัตรยี่สิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาทเนี่ยที่จะออกใช้ตั้งตั้งแต่ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกหนึ่ง จะใช้ข้อความใหม่นะครับว่าการปลอมหรือแปลงธนบัตรเป็นความผิดต้องระวางโทษตามประมวลกฎหมายอาญาอะไรเงี้ยฮะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่ากฎหมายจะเปลี่ยนอีกเมื่อไหร่ไม่ใช่กฎหมายเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะต้องมาเปลี่ยนธนบัตรอีกอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งก็ถ้าใช้ข้อความนี้ถ้ากฎหมายเปลี่ยนก็ก็คือก็ยึดตามเดิมอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เดาได้ว่าราคาเนี่ย นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับแล้วก็จากที่ ได้ดู ได้อ่านอ่านมาเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ดูโลกออนไลน์แล้วก็มีคนเริ่มถามเข้ามาเนี่ยว่า มีธนบัตรใหม่ไหมแสดงว่าน่าจะเป็นที่ต้องการของคนเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ใครมีก็เก็บนะครับนะผมว่าอนาคตเนี่ยสูงแน่นอนนะครับ หรือถ้าใครมีเลขสวยๆนะครับก็ลองมามาโพสต์กันดูนะครับว่า คอมเมนต์กันดูว่า สิ่งที่เรามีเนี่ยนะครับได้ได้เปลี่ยนกับเพื่อนๆอย่างไรกันบ้างนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ข่าวเนี่ยก็เพิ่งมากันนะครับไม่กี่ สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนที่แล้วนะครับก็อาจจะยังงงๆกันอยู่นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคืออะไรนะครับนี่ก็เดี๋ยวให้พวกเราถ้าเกิดใครสนใจอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ลองไป อ่านข้อกฎหมายเก่านะครับแล้วก็ข้อกฎหมายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับว่าเขามีการปรับเปลี่ยนอย่างไรและเหตุใดจึงจึงเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็ก็ได้มาชี้แจงแล้วนะครับจริงๆก็ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะว่ามีการทำเตรียมจริงๆต้องเตรียมกระบวนการมาก่อนล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับนะก็ อยู่ในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับข้อกฎหมายก็จะทำให้ ธนบัตรนะที่เราพิมพ์มาใหม่ซึ่งยึดเอาข้อกฎหมายมามาใส่เนี่ยนะครับก็จะทำให้ กลายเป็น ธนบัตรที่จะต้องทำใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ราคาเนี่ยอาจจะต้องสูงขึ้นแน่นอนนะครับถ้าใครมีก็ลองคอมเมนต์ดูข้างล่างนะครับ น่าจะมีคนมารับซื้ออยู่นะครับสำหรับธนบัตรใหม่นะครับถ้า สวยๆนะครับแล้วก็เรียกว่าเลขสวยหรือยังคงใหม่อยู่ยังไม่ผ่านการใช้งานอันนี้โอ้โหน่าสนใจมากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะคุยกัน แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือใครมีธนบัตรที่เป็นธนบัตรใหม่นะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆที่สนใจที่ยังไม่มีธนบัตรที่เป็นธนบัตรใหม่นะครับซึ่งก็จะพิมพ์เป็นน่าจะคิดว่าน่าจะจัดพิมพ์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับฉบับ ที่เป็นฉบับนี้นะครับซึ่งก็ในครั้งหน้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหนึ่ง นะครับที่จะประกาศใช้ธนบัตรที่เป็นใหม่แบบใหม่ล่าสุด อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้กำลังใจกันนะครับนะแล้วก็เพื่อจะได้ติดตามข่าวใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะพูดคุยแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็เอาแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบที่เป็นธนบัตรใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ